ผิดแล้วด้วย แอบชอบเราก็ไม่บอก เฮ้ย
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
เดินระวังหน่อย
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่ามีใครลืมกระเป๋าไว้ในเรือบ้างหรือเปล่าคะมีใครลืมกระเป๋าไว้ในเรือบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ขอเช็คดูก่อนนะครับ
ค่ะค่ะเปิดเลยแล้วกันนะคะ
ครับผมหมดนะครับ
เอ๊ะ
ทำไมเหรอครับ
ทำไมล่ะคะ ดูสิคะ เนี่ย เอาถ้าอย่างนั้นฉันคืนให้คุณแล้วกันค่ะเพราะมันเป็นของคุณนะคะ
ฮัลโหลคิตตี้นี่เหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นไปได้เนาะคนเราโอ้
พี่ว่าแล้วมันเป็นตุ๊ด พี่ว่าแล้วมันเป็นตุ๊ด กินปลากินข้าวของพรทิพย์ก่อนไหม
คำนี้แปลว่าคนที่ซื่อสัตย์คนเป็นคนคบได้ เป็นคนที่ไม่โกหก
พอพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าเหมืองแร่ยังไม่หมดค่ะในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องนี่เลยเป็นภาพถ่ายเก่าๆที่เราหากันมาเพื่อพูดคุยถึงเรื่องเหมืองแร่อย่างภาพแรกนี่นะคะหมอคะ
ครับ ครับ ฮะ
เป็นฟืนใช่ไหมคะทำไมต้องใช้ฟืนกันเยอะขนาดนี้คะหมอ
โอ้โห มันดูคล้ายฟืนเลยนะครับนะฮะมันดูคล้ายๆกับฟืนนี่เป็นแร่บริสุทธิ์
ค่ะ
ที่ถลุงแล้ว
ที่สำเร็จรูป
ที่ผ่านการถลุงแล้ว
เรียบร้อยเตรียมแล้ว
คือหมายถึงว่าคำว่าถลุงก็คือเอาส่วนที่ สารประกอบอื่นที่ทำให้แร่ไม่บริสุทธิ์นี้ออกไป
ค่ะเรื่องราวของภาพเก่าๆเหล่านี้นะคะมีคุณค่าน่าจดจำยิ่งค่ะและก็อย่าลืมนะคะถ้าท่านผู้ชมมีภาพเก่าๆในอดีตที่สวยงามแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะส่งอีเมลมาที่เราได้ที่ rakphuket@gmail.com นะคะภาพที่ได้รับการออกอากาศจะได้ gift voucher จากพันนรัตราสปา1รางวัลรางวัลละ2ใบค่ะค่ะสำหรับวันนี้น้องและหมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องซึ่งอาตมาภาพอ่านเจอแล้วประทับใจที่สุดเลย คือเรื่องของมหาตมะคานธี ยอดคนของโลกรัฐบุรุษของประเทศอินเดีย มหาตมะคานธีนี้เป็นยอดคนของโลกนะคุณโยมนะนำชาวอินเดียกู้ชาติ โดยไม่เสีย ลูกปืนแม้แต่นัดเดียวแต่ใช้ความดี เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อที่จะบอกว่าวิธีสอนลูกสอนหลานให้มีคุณธรรม สอนเด็กสอนเยาวชนให้มีคุณธรรม ต้องเริ่มที่บ้านลูกหลานของเราจะเป็นอย่างไรอยู่ที่พ่อแม่เป็นคนปั้น ถ้าปั้นด้วยกิเลสเขาก็เป็นคนชั่วก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะ
ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับได้ มารับชมรายการรักภูเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต